สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องรถไฟไทยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหัวรถจักรอัสตอมในเกม หลังสวนนะครับ นี่ครับมันคือรถจักรอัสตอมนะครับ นี่คือในห้องคนขับของอัสตอมนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขบวนนะครับ มีตู้สีเขียว2นะครับ นี่ครับเราจะกลับไปที่ รถจักรนะครับ เพื่อที่จะทำขบวนกันเนาะ ครับเข้าห้องคนขับนะครับ นะครับ กดเร่งรอบเลยครับ ครับไปเลยครับ จริงๆผมเล่นอันนี้มาสักพักแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำรถจักรคันอื่นด้วยนะครับ นี่ครับเริ่มออก ขบวนแล้วครับ เริ่มทำขบวนแล้ว รับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่เลย ครับ ผมชอบแบบนี้มากเลยครับสมจริงมากเลยนะครับเนี่ย นะครับระหว่างทางก็จะมีบ้านเรือนนะครับ เสาโทรเลข นะครับมันก็จะมีระบบ สับรางอัตโนมัตินะครับ นะครับมีป้ายกดบีด นะครับเรากำลัง ไปเรื่อยๆครับ นะครับแล้วก็ผ่านไม้กั้นนะครับ นะครับแล้วก็ซูมนะครับ นะครับหน้าของอัสตอมนะครับ นี่น่าจะเป็นรุ่น AHK นะครับเนี่ย ครับ นะครับกำลังข้ามสะพานนะครับ นี่เลยครับมีภูเขาด้วย เดี๋ยวผมจะมาทำ ฮิตาชิต่อนะครับจอในคลิปนี้ LGA ไป นะครับผมนี่ครับ เราก็มีไร่นาด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ นี่ครับ มีบรรยากาศนะครับในเกม ครับ ครับ นี่ก็คือในห้องคนขับของอัลสตอมนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นไงครับ อันนี้คือเหมือนของจริงเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ย ครับ เราต้องมองไปข้างหน้า ไปกันต่อ นะครับ อันสีเหลืองก็คือห้ามล้อขบวนนะครับ อันสีแดงคือห้ามล้อรถจักรนะครับ ปุ่มสีเขียวก็คือปุ่มสตาร์ทนะครับ อันนี้คือของจริงเลยครับเนี่ย นี่ครับ ก็มีสะพานเหล็กนะครับ แล้วก็ก้านที่คุณทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกระจกนะครับ ก็คือเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่ครับ แล้วก็อยู่ในห้องเครื่องด้วย ดูในห้องเครื่องนะ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ ระหว่างทางก็จะมีต้นไม้นะครับ เอ้า เผลอกระโดดออก เอ้า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววิ่งไปครับ โอ้ย ไกลเลย วิ่ง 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 วิ่งรัวๆ วิ่งรัวๆครับ สับรัว เอา วิ่งเลย เอาเลย นะครับ เราก็อยู่ที่ของรถจักรแล้วครับ เดี๋ยวเราก็กำลังจะนี่ครับ นี่ ขับแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถจักรอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องขับไปก่อนนะครับ ใกล้จะจบคลิปแล้วครับ นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวลงคลิปฮิตาชินะครับ บ๊ายบาย